โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้กลับกันมากับรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันเองนะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบุ๋มมาเปิดกันที่บ้านที่บุ๋มเคยมาสร้างไว้ในเซิร์ฟนี้นะคะ นี่เลย ตอนนั้นบุ๋มเข้ามาสร้างไว้น่าจะเป็นตอนที่มาไลฟ์สดมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคนบุ๋มก็จะพาทุกคนมาดูภายในตัวเซิร์ฟกันนะคะ ว่ามีระบบอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปที่หน้า spawn กันก่อนแล้วกันนะ โอเค มาโผล่กันที่หน้า spawn เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมาดูกันที่ผู้เล่นใหม่ตามหนูมาค่ะหันขวา จึงฝั่งขวามือ จะมีสิ่งที่เรียกว่าของฟรีให้นะคะ นี่เลยแล้วก็เอาบัตรนี้นะคะ ทุกคนมาแลกสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ซึ่งตัวบุ๋มตอนนี้นะมีครบเซตหมดแล้วนะคะ ก็ไม่แลกแล้วกันนะก็มีบัตรออนไลน์ด้วยเดี๋ยวเอาไปแลกอย่างอื่นด้วยอีกนะคะ ทุกคนโอเค แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เซิร์ฟเขาภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะทุกคนก็คือจะเป็นในส่วนของป้ายวาร์ปที่แรกในประเทศนะคะ มาดูกันอย่างเช่นเราจะวาร์ปไปฟาร์มมอนแล้วก็กดคลิกฟาร์มมอนแค่นี้ค่ะทุกคนเราก็จะมาโผล่กันที่ฟาร์มมอนไปที่เรียบร้อยแล้วบุ๋มเลือกคลาสเป็นนักธนูนะคะ เห็นไหมบุ๋มมีธนูแบบ 3D ด้วยอ่ะทุกคน ยิงอะไรไม่โดนเลย <laughs> เป็นนักธนูที่ยิงอะไรไม่โดนเลย เฮ้ยโดนอยู่ทุกคนว่าไป มากลับกันมาค่ะทุกคนต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของแลกของบั๊กตรงนี้ อะไรเนี่ย ต้องการเวล1เหรอเงื่อนไขในการ craft ต้องการเวล1 item ก็คือ Falcon Boat Wing อ๋อ โอเค ซึ่งเราก็ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะคะ มาดูกันที่ป้ายวาร์ปก็ได้นะคะในนี้จะมีส่วนของสร้างบ้านฟาร์มเวล MMO PVP Boss World นะคะ ฟาร์มมอน นรก The End โลกหาของ แต่เรายังจะไม่ไปตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูหน้า spawn ให้หมดก่อนนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีส่วนของ top ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น top player นะคะ พวกอันดับ kill อันดับเลเวลอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นถังขยะ โอเค อะไรไม่ใช้ก็ทิ้ง โอเค ตรงนี้เป็นโปรโมชั่นในเดือนนี้นะคะ ทุกคน 150 ได้หมวกเพนกวิน 350 ได้เป็นปีกนะคะ 1 ชิ้นต่อ 1 ID เท่านั้น โอ้โห ต้องรีบจัดกันแล้วค่ะสำหรับสายเติมนะคะ มาบุ๋มพาทุกคนไปกันที่โซน donate กันก่อนดีกว่านะ มาดูกัน ตรงนี้มีสตีฟอ่ะไม่ใช่สตีฟ <laughs> เดี๋ยวกดเข้ามาดู จอร์ดี้จอร์ดี้ว่าไง จอร์ดี้ไม่คุยอะไรกับเราเลยนะเดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้วกันนะคะ ว้าว ข้างในตรงนี้ก็จะมี คนนี้นะคะเป็น super pickaxe นะคะทุกคน ระดับความหายากก็คือเติม ใช่เราต้องเติม อันนี้ก็คือของเติมนะคะ ตรงนี้มีของ 3D ด้วยค่ะทุกคน โว้ เยี่ยม สวยงามมากเลย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เป็นดาบนะคะ แล้วนี่เป็นไข่อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นพวกม้าอะฮะ ตรงนี้มีขวาน ขวานไม่มี skin นะ มาดูกันว่าอันไหนมันจะแบบ น่าซื้ออะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้มีปีก โอ้โห ทุกคน อันนี้ต้องเติมอ่ะ อันนี้คือเติมครบ 3,000 นะคะ เป็นยอดสะสมครบนั่นเองนะ อันนี้เป็นดาบ ของเติมโดยคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลยดีกว่านะตะแดงก็จะเป็นตรงนี้ค่ะทุกคน เป็นตลาดโลกนั่นเอง ก็จะเป็นที่สำหรับให้ผู้เล่นมาขายของใช่ไหมคะ ซึ่งถามว่าเรามีตังค์ซื้อไหม เรามี point แค่2นะคะทุกคน ข้อดีของในเซิร์ฟนี้ก็คือแค่เข้ามาออนไลน์แล้วก็จะได้ point จากการออนไลน์ด้วยนะคะ คือแบบไม่ต้องเติมก็สามารถมี point ได้อะไรอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปกันต่อ ตรงนี้เป็นในส่วนของ quest นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนวิ่งไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โอเค เป็นกระจกดำมาแลกเป็น super black glass นะคะ สุดท้ายมาแลกเป็นแว่นตา night vision ได้ เฮ้ย ก็ไม่ได้ยากนะคะทุกคน แต่เอาอะไร นี่คืออะไร โอเค นี่เป็น backpack โอ้โห มี quest เยอะมากเลยค่ะทุกคน ลองมาดูกันได้นะ มี quest พวกปีกด้วย มีดาบอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน อือฮึเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ตรงไหนจะมีที่น่าไปอีกบ้าง เดี๋ยวนะฝั่งนี้นะคะ เป็น shop ค่ะทุกคน ไปดูกันที่ shop กันเลยดีกว่านะคะ ในเซิร์ฟนี้นะคะ เขามีพวกของตกแต่งสวยๆงามๆด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกทีวีอย่างนี้นะคะ เห็นไหมมีทีวี มีจอมอนิเตอร์ มีโต๊ะคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ คือแบบเราสามารถมาซื้อได้เลยนะโหดู มีพวกรูปภาพด้วย ดู <laughs> มีเยอะมาก มีอาหารแบบ 3D ด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการซื้อก็ไม่ได้ยากนะคะ ทุกคน เพียงแค่ เราต้องไปซื้อแบงค์มา ต้องมาแลกแบงค์นะคะทุกคน มันน่าจะมีที่แลกอยู่นะ มีของอีกเยอะมากเลย พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะทุกคน โอ้โหเยอะจังเลยอ่ะ ถ้าบุ๋มมีตังค์หน่อยนะ โอ้โห เดี๋ยวนะฝั่งนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็น admin shop อันนี้1อันได้ราคา 0.1 เหรอ แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้เป็น admin shop ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค ตรงนี้นี่งานที่สำหรับแลกแบงค์นะคะ ก็คือต้องใช้ iron ingot กับ gold ingot นะคะ มาแลกเป็นแบงค์แบบนี้นะคะ เอาไปซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปกันที่ตรงนี้กันบ้างดีกว่า ตรงกล่องสุ่มนะคะ ตรงนี้มีพ่อค้ากุญแจ ไหนดูซิ300 กับ 3,000 ไม่มีตังค์เลย อันนี้อ่ะ1ชิ้น 25 point 20 point 5 point บุ๋มมีแค่2 point เองอ่ะ โอ้ยไม่มีตังเลยอ่ะ ก็อยากสุ่มอยู่นะ ดูสิทุกคน ไม่มีตังก็อดไปนะคะ <laughs> เป็นที่สำหรับสุ่มของต่างๆนะคะ ทุกคนก็มาลองเล่นกันได้นะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูตรงไหนกันต่อดี donate ก็ไปมาแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตรงนี้เป็นฉายาค่ะทุกคน เป็นฉายา 3D นะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ซึ่ง บุ๋มไม่มีตังค์อ๋อ รู้แล้ว นี่ไง มันจะเป็นพวกอีโมจิเวลาพิมพ์นะคะ ทุกคนเห็นไหมบางคนจะมีพวกแบบอีโมจิต่อท้ายแบบเนี้ย ก็คือมันเป็นฉายานั่นเองนะ ซึ่งทางบุ๋มมีตังค์ไหม ไม่มีตังค์นะคะ <laughs> อันนี้บุ๋มไม่แน่ใจนะ มันอาจจะต้องไปซื้อในเว็บเอาละมั้ง ทำไมเราถึงซื้อแล้วมันไม่ขึ้น น่าจะต้องไปซื้อเอานะคะ ทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ มาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า เป็นอะไรก็ไม่รู้ มี repair นะคะ รับซ่อมของถือในมือ 300 นะคะ ถ้าทั้งตัว 1,500 โอเค ถือว่าคุ้มอยู่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคน เป็นที่สำหรับ enchant ของใช่ไหมโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกคลาสนะคะ ซึ่งบุ๋มเลือกมาแล้วได้เป็นนักธนูดู โอ้โห ชอบมากเลยอะยังแจ่มเลยทุกคนธนูของเรา หรือว่าใครอยากจะเป็น mage เป็นอะไรก็มาสามารถเลือกคลาสตรงนี้กันได้นะคะ จุดเลือกคลาส โอเค อันนี้บุ๋มเลือกไปแล้ว เป็นนักธนู เลือก อันนี้เป็น item class ถูกต้องไหมเฮ้ย มันเลือกได้ทุกคน เราแลกเป็นธนูมาแล้วนี่นะ ลองแลกมาอีกสักอันนึงได้ไหม มันไม่เหมือนกันเหรอ อ้าว บุ๋มก็เลือกมา อ้าว บุ๋มซื้อมา2อันทำไม งงไปหมดแล้ว ตรงนี้เลือกเพศ โอเค แล้วก็กดเพศหญิงไปให้เรียบร้อย รับม้าตรงนี้ค่ะ ตรงไหนคะ จุดรับม้า อ๋อ ใช้บัตรไอ้นี่ บุ๋มเมื่อกี้ไม่น่าเอาไปเล่นแลกเป็น ธนูมาเลยอ่ะ เอามาแลกม้าซะก็ได้อ่ะ โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะ เสียใจ อยากมีม้าขี่บ้าง <laughs> ลองวาร์ปไปกันที่ฟาร์มเวล MMO ดีกว่า นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดให้เราฟาร์มเวล ซึ่งในนี้ก็จะมี NPC ให้ไว้แลกของด้วยนะคะทุกคน มีกล่องสุ่มต่างๆ เป็นเหมือนอีกหน้า spawn หนึ่งเลยนะคะ นี่ไง วิธีการ craft อะไรนะ moonstone เนาะมันคืออะไรแล้วไม่แน่ใจ ตรงนี้มีช่างหลอม netherite โอ้โห มีเต็มไปหมดเลย ถ้าหากเราต้องการออกไปผจญภัยก็น่าจะต้องวิ่งผ่านประตูนี้ไปถูกต้องไหมคะ ไหนไปดูซิ มันจะยากแค่ไหนกันเชียว โอ้โห หิวมากเลยเนี่ย <laughs> ขอกินก่อนไม่ไหวแล้ว นี่หรอ monster อยู่นี่หรอ ยิงได้ไหม เออจิปปะป่ะ จิปุ๊บปุ๊บได้อยู่ ได้อยู่ แล้วก็เก็บเอาไอ้พวกนี้นะคะไป ครับ เพราะมันจะออกดอกของใช่ไหมลองใช้ธนูธรรมดาดูสิ จึ๊บ โอ้ยใจ โอ้โห ไม่มากันเยอะจังเลยอ่ะเฮ้ย บุ๋มมาใช้นี่ดีกว่าอันนี้แอดมินให้มาค่ะทุกคน บุ๋มบี้ลูก GM มันจะเพิ่ม EXP แล้วก็จะมีของ drop เห็นไหมอันสีม่วงๆนี่ค่ะทุกคนกระเพาะหมูโอเคมาไอ้เจ้าพวกหมู โอ้โห โอเคเก็บของแล้ววิ่งค่ะ เอาทำไมได้แค่แปะบุ๋มฆ่าไปตั้งหลายตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึงดีกว่าฝั่งนึงจะเป็นซอมบี้วิลเลจเจอร์นะคะชาวบ้านเป็นซอมบี้เหรอ อุ้ย ไม่ยิงไม่ได้อะธนูหมดเหรอ ไม่นี่ โอ้อย่าบอกนะว่าลูกธนูเราหมดอะทุกคนกลับก่อนดีกว่านะคะไป เดี๋ยวเราไปกันที่หน้า spawn กันอีกสักรอบนึงแต่ว่ารอบนี้นะคะทุกคนบุ๋มจะพาทุกคนไปที่บอสโว โอ้โห มันมืดมิดแบบนี้แล้วเนี่ยไม่มีท็อตซะด้วยสิมันน่าจะมีเวลาเกิดนะบุ๋มว่านะตอนนี้โลกไม่ค่อยโหลดเลยตรงนี้มีให้วิ่งเข้าปรึ๊บ อะไรกันเนี่ยสว่างขึ้นมาแล้วค่ะมันน่าจะเกิดมาตรงนี้แต่มันน่าจะยังไม่เกิดนะคะทุกคนก็ นั่นแหละเรากลับไปหน้า spawn กันดีกว่าอ๋อมันยังเหลือตรงกลางตรงนี้ที่บุ๋มยังไม่ได้ขึ้นมาถูกต้องไหมคะ มันก็จะมี ตรงนี้ re status นะคะ warp upgrade โอ้คุณได้เข้าสู่ dungeon แล้วว้าวมันมีที่แบบนี้ด้วยค่ะทุกคนโอ้มีฟังก์ชันตีบวกอุปกรณ์ด้วยอ๋อพวก gem พวกอะไรต่างๆถูกต้องปะ เอาแต่ว่า บุ๋มไม่มีลูกธนูได้เสื้อมาตอนไหนเนี่ยใส่ไม่ได้ด้วยเอาไปแล้วอุ้ย ยังเลย <laughs> โอ้ ตอนนี้บุ๋มซื้อลูกธนูมา64ลูกแล้วนะคะจากตลาดโลกในราคา5บาทนะคะคือมีคนขายไว้แบบอุ้ยขอบคุณเขามากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปกันที่โลกของเมื่อกี้นิดนึงเรียบร้อยแล้วเข้ามาก็สู่ dungeon แล้วค่ะทุกคน เฮ้ยไอเทมทีบวกว้าวมีพวกอันนี้ต้องใช้เงิน 3,000 นะทุกคนได้ปีกอะไรก็ไม่รู้มาซึ่งเดี๋ยวเราขอเข้ามาลอง ยิงหน่อยโอ้โหโอ้มันเลือดเยอะมากทุกคน ไอเทมไม่โหดอย่าหาทำนะ <laughs> เอาจริง ไม่ไหวโอ้โห เฮ้ยหายไปไหนหมดแล้วขอวิ่งไปดูหน่อยนะคะโอ้โหสวยมากเลยค่ะทุกคน เขาตกแต่งแบบอย่างสวยเลยตายหนึ่งตัวเก็บของ โอเคบุ๋มต้องตายแล้วแหละ <laughs> ได้ของมาแค่1ชิ้นนะคะเป็นเศษหินตีบวกนั่นเองนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคร่าวๆเนี่ยบุ๋มพาทุกคนไปกันที่บ้านของบุ๋มดีกว่านะคะ แตนก็เป็นบ้านที่เรามาภูมิใจสร้างซึ่งบุ๋มมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับตกแต่งบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวเอามาตกแต่งกันเลยดีกว่าเนาะก็จะมีเป็นรูปภาพนะคะเป็นโต๊ะคอมมีเก้าอี้มีอาหารต่างๆนิดหน่อยนะคะก็จะมีประมาณนี้ ทุกคน น้อนมีความสูงนิดหน่อย <laughs> โอเคแล้วก็มีเก้าอี้ มานั่งเก้าอี้เล่นคอมตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะ มันถูกทางไหมทุกคน ถูกแหละใช่ไหม มีข้าวหน้าเนื้อนะคะ แล้วก็มี อะไรเนี่ย โห <laughs> โอ้โห น่ากินมาก ก็มีเค้ก อีกอย่างนึงเนี่ย งั้นก็มาวางตกแต่งไว้ตรงนี้ เป็นกระทะอะไรอย่างนี้นะคะ กระทะกำลังทอดหมู โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ใครที่สนใจเซิร์ฟแนวนี้นะคะ เอาชีวิตรอด MMO นะคะ ตีบอส แล้วก็ฟาร์มเวลต่างๆนะคะ ก็ลองมาดูกันที่เซิร์ฟนี้กันได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ วู้